รู้ทั้งรู้จบไปแล้ว รู้ทั้งรู้เธอไม่รัก เธอไม่เคยรักกัน รู้ทั้งรู้ผิดไปแล้ว รู้ทั้งรู้ไม่มีใจ เธอมองฉันเป็นตัวไร ยกโทษให้ฉันได้ไหม ฉันผิดไปแล้ว ฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำอย่างนั้น ฉันคนนี้มันไม่ดีก็รู้ตัวเองทุกที แต่ย้ำใจไม่ได้จริงๆ ขอโทษได้ไหม อย่าไปจากฉันเลย ฉันคนนี้รักเธอมากเพียงใดโว้ก็รู้ตัวเองดี ว่าไม่สมควรพูดไปอย่างนั้น แต่ปากกับใจของฉันมันไม่ตรงกัน ยกโทษให้ฉันเถอะนะคนดี ฉันคนนี้รักเธอมากจริงๆ